รัฐวัฒน์จัดให้
ครับผม
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
รู้สึกดีใจฮะดีใจทุกครั้งเลยที่ ทุกคนแบบเออตั้งใจแบบว่า support เราสนับสนุนเราอย่างเงี้ยดีใจจริงๆฮะก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆที่แบบเป็นกำลังใจให้เราคอย support เราเสมอมาครับ
มันซีนอะไรตรงไหนทำไม
ใช่ ดาวซิน
ได้เอออยากรู้ดิอยากรู้ส่วนตัวด้วย
<laughs> ผมคิดว่า
ไอ้ความอยาก
ในในซีรีส์น่าจะมีแบบว่า
ครับ อ่า
ถอดเสื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นคนเล่นฟิตเนสด้วยครับผมใช่น่าจะได้รางวัลนี้ก็เพราะ ถอดเสื้อบ่อยหรือเปล่า
เออรับความรู้สึกยังไงเหมือนกับเป็นรางวัลของต้นปีเลยเนาะที่
<laughs> ใช่ เขินนะเขินเขินเขินเคยเคยเคยได้รางวัลนี้ครั้งหนึ่งของงานหนึ่งเหมือนกันแล้วตอนนั้นแบบมีมอนิเตอร์ที่แบบว่าเปิดในเป็น
ที่ได้รับเออ
virtual แบบว่าเราแบบถอดเสื้อผ้าเรามองไปแล้วเขินแต่อันนี้ยังมีความเออไม่ได้เห็นแบบเรือนร่างเราเงี้ยอันนี้ก็มีความแบบเขินน้อยลงแต่ก็เขินอยู่ดีครับผมใช่
อยากจะบอกอะไรกับแฟนคงแฟนคลับไหมที่แบบเออเขา
โอ้ยไม่ไม่มีอะไรมากนะฮะก็รักนะครับรักเราก็รักแฟนคลับของเราเรารู้สึกว่า
ร่วม
เออมันผ่านระยะเวลาหนึ่งที่ซีรีส์จบไปตั้งนานแล้วอะเรารู้สึกว่าเออเขายัง support เราแบบเป็นกำลังใจให้ยังโหวตให้เรายังแชร์ยังคอมเมนต์ให้กำลังใจเราเงี้ยเรารู้สึกดีมากๆครับเพราะว่าเราก็เข้าไปอ่านอาจจะไม่ได้มาตอบทุกคนแต่เราก็อ่านเยอะอยู่ ก็ขอบคุณมากครับ
อ่ะ ตอนนี้ละครกับที่ของพี่ชอตที่พีคือถ่ายทำอัปเดตถึงไหนไหนแล้ว
ครับ ถ่ายถ่ายโอ้ยถ่ายไป
เยอะแล้ว
คิวสามคิวสี่แล้วครับผมก็ สนุกฮะสนุกตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ของผมแบบว่าเราเล่นซีรีส์มาก่อนเงี้ยเราไม่เคยเล่นละครมันเปิดอีกมิติหนึ่งแบบการแสดงเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านเยอะมากแล้วก็อยู่กับแบบนักแสดงที่แบบมืออาชีพแบบพี่กอล์ฟ พี่วาวาพี่เป้พี่พีคเงี้ยแล้วก็แบบโอ้โหเรารู้สึกว่าเรากลัวเป็นตัวถ่วงเขาเราก็ต้องทำการบ้านเยอะมากขึ้นเยอะๆเลยครับ
บทมันต้องโหดอะไรขนาดไหนหรือว่าในกองมัน ความ
ในกองสนุกสนุกพี่เขาเป็นกันเองมากแต่ ในบทของแจกันจะเป็นบทที่มีความแซ่บนะ <laughs> แซ่บอีกแล้วนะครับผมก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าเป็นบทที่ฉีก character ผมเหมือนกันได้ลองอะไรใหม่ๆนะครับผม
love scene อะไรขนาดไหน เรื่อง นี้
love scene love scene ก็ เขาอืม love scene มีฮะมีพอสมควรฮะก็อยากให้ติดตามกันดูเพราะว่า teaser ก็ปล่อยไปก็ประมาณนั้นแหละฮะกลับไปดู teaser ได้เนาะ
แต่นอกจากในกองแล้วแฟนคลับก็จะมีส่ง
ใช่
food truck รถอะไรของกินไปให้เยอะเนาะพี่ซี
ใช่ใช่แฟนแฟนคลับก็ทุกครั้งเลยฮะ
support
ใช่ตอนแรกตอนแรกส่งเป็น food support เยอะมากก็เราก็แบ่งแบ่งทีมงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังก็เริ่มมาเป็น food truck แล้วแบบว่ามีสามคันอย่างเงี้ยทีมงานก็ที่ขอเป็นตัวแทนแล้วกันฝากขอบคุณเขาบอกว่าทีมงานอะฝากขอบคุณแบบขอบคุณซีด้วยนะผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องขอบคุณผมหรอกพี่ขอบคุณแฟนคลับเพราะว่าแฟนๆน่ารักใช่เขาแบบ บ้านแฟนคลับต่างประเทศหรือเงี้ยคนไทยแบบรวมเงินกันมาเป็น food truck อะไรเงี้ยเพื่อให้คนในกองอิ่มกันแล้วก็แบบมีอะไรกินเยอะมากขึ้น ซึ่งล่าสุดนะฮะคิวคิวที่สามนี่แหละ ทีมงานตากล้อง
เออเห็น
ทีมงานตากล้องแล้วเป็นกล้องเวลาเขาถ่ายใช่ไหมฮะ
เออ
เขาเอาสติกเกอร์แบบ food support ที่เป็นการ์ตูนอะ แปะหน้ากล้อง
แต่
แล้วเราก็มองพี่พี่ขำอะเอาออกได้ไหมอะไรเงี้ยน่ารักดีฮะน่ารักดีครับขอบคุณมาก
เวลาเขาส่งเขาดิวหรือติดต่ออะไรยังไงพี่ซีเราทราบไหมขั้นตอนกระบวนการอะไรอย่างเนี้ยมันโอ้โหอลังการมาก
อ่าไม่ทราบถึงขนาดนะฮะใช่
หรือผ่านกอง อืมมีบ่อยมีอะไรครับอย่างนี้
มีมีเรื่อยๆครับผมก็ มีทวิตแบบอะไรซีชิคเก้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็ทำยอดมาว่ารวมเงินกันมาเท่านี้คุณจะซื้อให้อะไรบางทีก็แฟนคลับก็ถามว่าพี่ซีอยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
มีกินเยอะแล้วแบบทำให้แบบอ้วนๆขึ้นด้วยไหม
<laughs>
เออดูแบบ
ก็ผมบอกว่าตอนนี้คุมอาหารอยู่แฟนๆก็เลยซื้อแบบพวกสลัดมาให้อะไรให้กินแล้วก็มีน้ำส้มแบบทีมงานที่จริงเป็นคนกินอะไรก็ได้ครับง่ายๆใช่ในช่วงคุมอาหารก็กินน้อยหน่อย
ต้องฟิตไหมพี่ซีช่วงนี้ แต่ช่วงนี้เรา ช่วงนี้ต้องฟิตหุ่นอะไรเพื่อแบบเออให้มันคงอยู่
ฟิตฟิตมากขึ้นครับผมเพราะว่าปีนี้ตั้ง
จากซีรีส์
passion ว่าจะกลับไปเป็นหุ่นเหมือนเดิมเมื่อสองปีที่แล้ว
เออ
ใช่แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า กลับมาอ้วนขึ้นนิดนึงแต่ก็ต้องกลับไปฟิตใช่เพราะรู้สึกว่าช่วงนี้แบบไม่ค่อยว่างเรียนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราเรียนเยอะขึ้น
ต้องโหมอะไรหนักขนาดไหนไหมหรือกลับมาเป็นแบบสองปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นการคุมอาหารฮะแล้วฟิตเนสที่เราเราโฟกัสมากขึ้นโฟกัสกับท่ามากขึ้นเมื่อก่อนยกธรรมดาแต่เพิ่มเป็น
เราอะ
superset ยกแบบน้ำหนักหลายๆหลายๆน้ำหนักอะไรเงี้ยพร้อมกันอะไรเงี้ยครับ
งานสุดท้ายอยากให้พี่ซีแบบฝากติดตามผลงานที่เราจะได้เห็นกัน
ครับผมก็ซีพฤกษ์นะครับผมขอฝากติดตามผลงานด้วยละครปีนี้ก็มีของทางเช้งนะครับผมเพลงบินใบงิ้วนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็มีซิงเกิลนะครับผมที่ฝากไว้ปีที่แล้วแล้วตอนนี้ ทำเสร็จแล้วเพลงหนึ่งแต่ตอนนี้กำลังอัดอีกเพลงหนึ่งน่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่งมากกว่าอยากให้รอติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ผลงานอื่นก็สามารถติดตามได้ทางซีพฤกษ์ ไอ จี นะครับผมแล้วก็ทาง Twitter นะครับผมแล้วก็ฝากน้องๆพี่ๆดูมันดิทุกคนด้วยนะครับผม ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณพี่ซีพฤกษ์คร
ขอบคุณครับ
ับขอบคุณครับ
รัฐวัฒน์จัดให้